โกหกเตี้ย
สวัสดีค่ะ
มันก็ถอกคือกันเหรอเนาะหาบอกพี่นักสังมันก็ถอก
มีผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่บ่คะตอนนี้
บ่หา
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดในช่วงของสัปดาห์นี้ นะคะ หลังจากนี้ก็สิมีไลฟ์สดมีหยังแหน่ เป็นมื้อสุดท้ายละ มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานค่ะ ก็เลยมา เออ อันนี้อันพอดี ก็เลยมา กลับมาบ้าน มากินข้าวนำยายนำแม่นะคะ มาหาหลานอยู่บ้านกะ นี่นะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า มันบ่ทันได้แล้วปานใด เพราะว่า โควิดเนาะ ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า นี่ห้องฝ้าอิหยังจั่งซี้ก็เริ่มแล้วแล้ว เหลือหม้องนั้นทางนั้นบ่ทันได้แล้ว แต่ว่าแอนเฮ็ด แอนติดผนังกั้นนะคะไว้ เพราะว่าแอนติดแอร์ทางใน ให้เพิ่น ให้ยายเผื่อยามมื้อวันร้อน ผนังกั้นก็สิกั้น หน้าประตูตรงนี้ ปึ๊บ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  นะคะ อันนี้ก็สิเป็น ก็ประมาณนี้ค่ะบ่ทันได้อัปเดตอิหยังหลาย วินบ่ สาดไปสาดมา คุณยายก็สิเบิ่ง TV จนว่าฮอด ดึก ก็สินั่ง เบิ่ง TV นอนเบิ่ง TV ยามหั้น
อ่านว่าลาหูหนวกเนาะเราเว้ากันกัน
อันแรกแรกก็นอนเทิงโซฟาบัดนี้ เยี่ยวแตก เยี่ยวใส่โซฟาดู๋ ก็เลย ย้ายมานอนทางล่าง ทางล่างแล้วก็ห่าลางมื้อ ยุงกัดแหน่ก็เลยย้ายเข้าไปทางนอน เอ้อ ทางใน ทางนอนว่าซั้น แอนบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวให้เบิ่งเพราะว่าก็ ยาก จักหน่อยหลานน้อยมากวนนำ
นอน
โอเคโอเค
นอน โอ้ย
เออ เอาเบิ่ง
สิไปแล้วเด้บัดนี้
หัวงอกบ่โดนแล้วล่ะ
เพิ่นว่าคือบ่ได้ถ่ายอั่นยายให้เบิ่งแหน่เออบ่ได้ถ่ายแต่แรก
โอ้ ยอีเสียอยากเบิ่งเขาแม่เฒ่าไร
ตามมาดู
เอ้า
ตามมาดู
มื้อหนึงไปจังหันมื้อ8ค่ำน่ะ
ตามมาดู
ติ
บัดนี้เหยียดขาไปลาเอ้ยแม่บ่ทันได้เฒ่าดิแล้วนี่แต่ว่า
อืม
<laughs> นั่นได้ว่า โอ้บ่ทันได้เฒ่าดอกแม่เจ้า
ดำมาด้วยนี่
ยายก็สบายดีค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงหลาน มีหลานน้อยมาเพิ่มอีกผู้หนึ่งก็เป็นสองคน
สองคนพู้นน่ะ
บัดนี้ก็เลยนี่ล่ะเลี้ยงหลานแล้วก็โควิดเนาะ ก็บ่ค่อยได้ไปไสแหละ ก็อยู่แต่ในบ้านนี่ล่ะ
บ่ไปไส
อืม
ออกหั้นก็ใส่บาตรเท่านั้นล่ะ
อืม
คันวันศีลก็ไปจังหัน
แล้วก็นั่งเบิ่งไลฟ์หลานไลฟ์อยู่นี่ล่ะ มีไลฟ์ไสก็เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเบิ่ง ก็ต่อขึ้นทีวีใหญ่ ก็นั่งเบิ่งกับแม่
คิดฮอดลูกฮอดหลาน
อืม ไปสิยาวเด้พู้นน่ะ สิ้นเดือนพู้นเดะจั่งสิว่าง
อืม
อืม
สิ้นเดือน
พร้อมกัน
เนาะ โดนอยู่เดะเนาะ
แต่ว่า
ได้เงินใส่มือแล้ว ก็เลยเงียบ ได้จักบาทเกาะ
เฒ่าแล้ว
บ่ได้ยิน
เฒ่าแล้วบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว
เฒ่าแล้วก็งามคือเก่าหั้นล่ะ จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวแล้ว
ล่ะแม่นอีหลี คันหนาวมานี่ก็แม่ใหญ่ศรีว่าหนาวหลายหลายเดะล่ะเบาหวานพะนะ
เออ เออ
โอ้ ข้อยก็สิบ่หนีจากเรือนข้อยดอกแม่ใหญ่ ข้อยหนาวซั้นดอก
หนาวก็ใส่เสื้อกันหนาว ใส่ถุงเท้าเท่านั้นล่ะ
ตั้ง แต่ร้อนก็ร้อนหลาย
อืม
ได้ไปอาบน้ำ มื้อหนึ่งเมื่อย
ใส่รูปแม่ไป
มื้อหนึ่งเมื่อย ได้กินอั่นฮ้อนวะ อมฮ้อนวะ
อืม
จักว่าเป็นหยังเหี่ยแตกเหี่ยแตนออก
เบาหวาน
ได้ยินแต่อีลำไยว่าเปิดพัดลมใส่เด้อแม่ป้าพะนะ ว่าอยู่ซื่อซื่อเดะ สิไปเป็นก็เป็น
มื้อนี้ อั่น เอาแมสมาแจกพี่น้องในหมู่บ้าน
อีหยังนี่
มันก็สิตกผู้ละ
เอาติ
เรือนละสองห่อจั่งซี้แหล้ว เอาถือไว้ให้แหน่ สิไป อั่น แกะเบิ่งกันน่ะว่ามันเป็นจั่งใด
บ่มันสิออกไปแล้ว
ว่า อั่น สั่งมาไว้แล้วบัดนี้บ่มีแกะเบิ่ง
บักใหญ่เต็มถุงมัน3 4โอ้ยก็ได้
มันนี่ไม่ได้ปีปลูกอย่างเนาะปกติกับข้าวโพดบางอย่างมันต้องอยู่ตรงโดงตรงอย่าง
เออ
เดี๋ยวเขาจะไปหา
เอาอันนี้มันมีทางติ
มันเปียงอยู่ดิ เฮาเฮ็ดแล้วก็
น้าเป็นทางตินะ
เอ้า เตียงก็บ่เป็นหยังนั่นเชื้อโรคเนาะ
ถ้าพูดได้สองเทีย
เขาบ่ให้ใส่
เขา
ดู๋เดะ
เขาเรียกปลูกกันใส่ตอนน้ำกับเขาสองเทียแล้วก็ใส่ถั่วเหลือง
ติ
จะได้ใส่ข้าวโพด
อยู่สีบุญเรืองติมันหย่อนๆ
อยู่สวนนะคูหา
เอาสวนคูหา
ห่างจากน้ำสม25 โล คุณน่ะโยนไปทางน้ำ
หนองคาย
หนองสังคมคุณน่ะแม่
เออ
ทางบ้านผือคุณน่ะ
บ้านคืออุดรแหม
ทางบ้านผือนะ
คันสังคมมัน
แหน่แหน่กูสอน ทำบ้านถู
อันว่างานยางมาถามแม่แม่อะแม่ยังก่อนอัน แม่ แม่ยอดยอดยอดลืมยังก่อน ว่ายังก็ถามแม่
แม่ แม่ยอดเข้าหรือดำนา
เออยอดยอดหรือดำ
แม่ยอดหรือดำนะ
ยอดเข้า
เลือดเขา
ฮะฮะก็วางสิแล้ว
ไง อันนี้จะ 100แพ็ค100ห่อนี่อยู่หลังนี่100 ห่อเขาก็
โอ้สีขาว แม่ก็เอาไว้สีเอาไว้วัดสี
แม่ตีที่แรกบ่ที่แรกอัน
อันมันได้หันมันมีจักอันนะลูก
ก็มี100ห่ออยู่ในนี่แหม
มันบอลเนี่ยไม่ได้ซ้อมไหม
บอยอยู่ในซอง
ในซองนี่มี10 อัน
10 อัน
โอ้
ก็แม่แจกเฮียนละสองห่อจั่งซี้ก็ได้
เออเออเออ
หรือห่อหนึ่งสองห่อล่ะพอดี
อัน คันว่าไปวัดแม่ลืมเป็นบัดนี้อันบ่ได้ใส่น้ำหมู่
อัน
เอา
บัดนี้เขาอีคิมก็
ลูกปัดห้อยคอแม่แม่
ลืมอยู่เฮียน
อันลูกปัดห้อยคอ
อันนี้มันเป็นอัน
อย่าอัน
แต่ว่า
มัน
ไปซื้อ
ไปก็ไปโลด
อัน
อัน
เนาะ
แอนสั่งไว้ตามวันเกิดเดือนแอนสั่งไว้เป็นเงินที่เขาเจ้าให้มาเฮ็ดบุญนี่ล่ะ
ลูกปัดที่เขาคอใส่คอ มาใส่จังบ่ลืม
อืม
ให้มาซื้อน้ำซื้อหยังเลยว่าสิเอาไปให้โรงบาลโควิดบัดนี้พอเราซื้อไว้มื้อนั้นเรายากกันบ่เราบ่ได้นอนหลายมื้อแม่นบ่เราเลยบ่ได้เอาไปให้ แล้วบัดทีนี้ก็เลยอั่น อยู่เรือนนั่นล่ะ ก็เลยว่านี่พอดีสิเอาไปให้เขาน้ำท่วมนี่
เออ
สิเอาน้ำสิเอาของบริจาคอันโควิดนี่สิเอาไปให้เขาน้ำท่วมก่อน ก็เลยเอาแมสมื้อนั้นก็บอกหลวงพ่อไว้ก็บอกอัน
ไม่ว่า
ผู้ใหญ่บ้านไว้ว่าสิเอาแมสมาแจก
เออเออ
ก็ไปก็บอกเพิ่น
แจกแพ็คก็ได้
นั่นล่ะเอาไปแจกให้เพิ่นนั่นใส่
แจกแมสแมสแมส
ไปตัวเฮา เฮาสิไปดา ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนสีแหน่เพราะว่ามันก็โควิด
ได้สูบ
บ่สู
ว่าบ่ทันได้สุกคักก็สิมีสีเขียวสีฟ้าแหน่สีแดงก็มีแหน่อยู่แต่ว่าสีเทานี่อาจจะทาอีกโดนอยู่ดอกคิดว่า
ยายจะมันจืดแล้วเหรอ้
โอ มันเฮ็ดจัง สร้างให้เนาะ
เอ อ
ค่าน้ำค่าไฟ
ไป ไปซื้อไม่ยีบัว
มันหายได้หาให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อหล่าเด้อ
นี่บัว
อะไร
ได้อยู่ได้กินได้กินได้ทาน
ที่จะได้
ทำนี่ล่ะคนเฮาร่างกายแข็งแรงเด้อ
น้อยๆยังเห็นอันนั้นก็อยู่
ไปงานกันให้ พ่อใหญ่รักสมรักษา สีคือกันให้เนาะมื้อนี้
โอ้ ยสาวไทบ้านเนาะ สาวไทบ้าน้
โอ สีไหม แตกต่างอะไรขนาดนี้
มันเส้นตั้งแต่เราน้อยมันก็เลยอ่อน
โอ้ยไปแล้วเด้ ผู้พูดเพิ่นสะอ่อนกะตาไหมพุ่น
เจ้าอย่าไปเอาถิ่มเด้อ
ยาวทีมเดียวว่าสันใหญ่ปะ
เอามาให้ยายเด้อ
โอ้ยเราใส่ว่าเป็นแบบเนี้ย
โอ้ย
แล้วเก็บอย่างเดียว
ตั้งแต่
เก็บให้มันผูกเบิด
คันงามนี่เก็บอย่างเดียวเนาะ
กะตาหลายหลาย
เอานี่เอา ยาย
ได้ให้
เอาไว้สะพายไปวัด
ใช่หยัง
ไปพระธาตุ
เอาก็ไปวัดใส่หมากใส่ภู ใส่เครื่องเอไปเลย ใส่เครื่องเอไปนี่ดิ
เนี่ยเนี่ยแม่มา
ใส่มาใส่หัวน้ำผสม
หัวล้วน
นี่เขาก็ที่ไปพระธาตุพนมอีกแล้วนี่
หัวล้วน
ไปซ้อมเที่ยก็ไปซ้อมกับ12ก็ไป
เอายังมาใส่
ไปยังเกาะ
ไปเอ้ยหลานสาวมาให้
ของอันนั้น
มันก็ได้
มันจางลงแล้วแล้วมันก็สิกลับมาอีกแล้วนี่
เขามีเขาเห็นหมอเห็นอะไร
มันบ่เซาดอกมันถือไฟมันแห้ง
เขามัดที่มีเป็นตะโกเป็นตรง
ทนอยู่ดอกใหญ่
จักบาทกว่านี้
3,500
3,500
เจ้าบาทเกาะ
3,500
เจ้าบาทเกาะ
3,500
เจ้าบาทเกาะ
3,500
ก็เป็นห้าสิห้า
โอ้ยลืมไทยอ่ะ
3,500
คนสุดมาหันนี่ได้เนาะ
เอาสูตรใหม่แล้วใส่เลยบ่
ไปปลูกกันนะ
โอ้
เขาก็เที่ยวเขาก็เที่ยวลวดนะมันจังแข็งเนาะ
เขาใส่ลวด
ลวดอันนี้เขาเป็นก้อนจะซื้อ
หา
อืมเอ้ยสร้างหาเนาะแม่ยายเอ้ย
แม่หน่อยๆเนี่ยน้อย
จังหวะแม่เนาะ
เขาเส้นผม
ฉันเอาผมเทียบเร็วนี่เกียร์มันจำผมไม่ดี
ตอกน้อย
อันนี้ก็ดีหลายนี่
พอเธอว่าเราต้องใส่แว่นขยายไว้ยาย
ใช้ใช้ถักกว่า
เขาไม่ตัว
ถ้าใส่อันนั้นถ้าใส่เงินน้องแอนเลย
เอาไปนะกูแล้ว
เออเอาไปนะ
คนไปน้องทำใหม่ก็คนไป
ขนไปมันเต็มรถเลย รถอัน
นักสภาไหมกับ
รถ
ในท้องตัว
ปาเจโร่ก็สิบ่ได้แล้วแต่น้อยออกรถตู้รถตู้ห้องสิบ่ได้คักปานนี้
เหนื่อยบ่ยามร้องเพลง
นี่ไง
เราเพลงแต่ละเพลงแต่ละงาน
เจ้าก็จะมันมักแม่
ไปก็เด้อ มันคือ คนท้องมันน้ำท่วมไปเขา
เขาก็จะมันอะไรเขาก็จะมัน
สิมาหามันไม่อยู่ถึงเสื่อนตุลุดแม่มันเล่นอยู่
จะรูด
ตุลูด
สไลเดอร์
ตุลูด
ที่พวกหัวสัก
หัวชักเลย สองคน
เอานี่กูเอานี่นี่เป็นนุ่ม
เออเอาแค่นี้ปู ผู้น้องกำลังซิงสาตัวผู้ใหญ่กับตุลูด
เกี่ยวกันอยู่นี่นี่น้อง ดม ดมหัว แล้วก็ดมท้อง
เจ้าว่าเห็นนะมัน
บาดนี้มือนี่เอาไปแห้งๆแต่ว่าบัดลุก
ๆรูปโรย ทำทาที่ยอเขาสิบอก
เออปล่อยไหล
ทำเคียวสิ
คันแค้ว
กินไหล
พันแก้วแม่ผู้สาวผู้เห็นนี่
บ่เอาได้สิเขา
หลายอยู่
บ่เอาบ่ได้หนึ่ง
สีเกมเกมมันก็สีสีเหลือง ส้ม
หาใส่กระเป๋าข่อยเนาะ อยากเบิด เสร็จแล้ว ออโต้หัก
อาว่าบ่คือหอดเด้อคือหอดคือหอด
นอนหลับแล้ว
นอนหลับมุมใครมุมมัน
แต่ว่า
กลับก่อนนะคะ กลับก่อนนะคะลูก
ตอง
มา
โอ้ย
มาแล้ว
เออคนกำลังงาม
นั่นตอง
ฮะ
คนกำลังงาม
เขาบ่เป็นตอง
อ้อน มา กลับก่อนนะครับ คนเก่งครับ คนเก่งคน
โอ้ทรงแล้ว
ผู้หลีครับผมไปอย่าดื้อนะครับ
ไปด้วยไหมไปด้วยไหม
กลับคนเด้อพ่อไงลุ้น
อ๋อ ไออ่อนปะ
ไปครับไปนอน
มามามา
ส่งแขกแล้วไปนอน
มาแต่ยามได้ก็สั่งก็คือเก่า สวัสดีจ้าคือเก่า
กลับแล้วค่ะพี่น้อง
ไปด้วยเหรอ
มาเห็นเขานะไม่ซื้อ ปิดคลิปไปด้วย ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับขอนแก่นกันแล้วแล้วก็จะ ขนของไป ส่งน้องน้องแคทเขาเจ้าสิเอาของอ่ะไปบริจาคพี่น้องที่น้ำท่วมที่อยู่ในอำเภอเมืองนี่แหละพอดีเขามีของที่มันอยู่บ้านอยู่แล้วที่เขาซื้อไว้อยู่แล้วเดี๋ยวสิไปสมทบเพิ่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ มีคนคิดฮอดคิดถึงบอกว่าไทยบรรยากาศเวลากลับมาบ้านให้แน่ ก็เลยมาแรกๆบ่ได้ถ่ายค่าหยอกตลาด <laughs> ไปกันได้ค่ะได้พอกันไหม
ไปขึ้นรถขึ้นรถ